การมุ่งมั่นนะที่จะสร้างความสำเร็จนะครับเพราะว่ามันไม่มีงานไหนที่ทำแล้วจะไม่สำเร็จนะทุกอย่างต้องสำเร็จทั้งนั้นนะเคยพูดกับน้องๆว่า ในชีวิตการทำงานของผมที่ผ่านมาเนี่ยคำว่า impossible ในภาษาอังกฤษนะไม่มีนะฮะ แต่เราเปลี่ยนง่ายๆนะฮะมันอ่านว่า I am possible นะ ผมเริ่มต้นจากตอนที่ผมเรียนระดับปริญญาตรีนะครับก็ผมเรียน วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาเคมีที่ม.วิทยาเขตหาดใหญ่นะครับก็ในช่วงที่ ทำโครงงานของระดับปริญญาตรีนะครับผมก็เลือกทำโครงงานกับท่านอาจารย์ชัยวัฒน์เจนวานิชนะครับซึ่งอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ทางด้านโพลิเมอร์แล้วพออยู่ตรงนั้นปั๊บเนี่ยก็ได้รู้จักโพลิเมอร์หลากหลายนะครับก็ทำให้ผม มีแรงบันดาลใจที่ ไปศึกษาต่อนะครับระดับปริญญาโท สาขาวิทยาศาสตร์โพลิเมอร์ ในที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ หลังจากจบปริญญาโทที่จุฬาครับมาอยู่ที่ม.ปัตตานี2 ปี ซึ่ง2 ปีนั้นเป็น2 ปี ที่ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงนะฮะจากทำเรื่องโพลิเมอร์อื่นเยอะๆนะครับก็มาสนใจเรื่องยางนะครับปี 2536 ผมได้รับทุนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับไปเรียนต่อที่ ประเทศอังกฤษเป็นเวลา 4 ปี สมัยที่เรียนปริญญาเอกเนี่ยจริงๆอยากจะเรียนเรื่องทางยางนะครับแต่ว่า ในยุโรปเนี่ย ในสมัยนั้นเนี่ยเรื่องของศาสตร์ทางด้านยางเนี่ยเริ่มซาซานะครับก็ไปเรียนวิชาที่เกี่ยวข้อง กับโพลิเมอร์นะครับแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับยาง หันซ้ายมองขวานะครับ ชาวบ้าน คนไทย โดยเฉพาะที่บ้านผมเองที่นครเนี่ยก็เป็นคนสวนยางทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าก็เลยได้ความคิดว่าเราไม่ควรจะเอาเรื่องที่เราทำที่ต่างประเทศเพราะว่ามันเป็นปัญหาของต่างประเทศเขานะฮะก็เอาความรู้แล้วก็ทักษะจากการวิจัยที่ได้เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับยางพาราผมเอง น่าจะเป็นคนต้นๆของโลกนะครับที่ตีพิมพ์เรื่องของยางพารานะฮะอาจจะอยู่ top five ของโลกเลยที่ตีพิมพ์แต่ว่างานตีพิมพ์มันก็เป็นงานพื้นฐานที่ทำให้เราเข้าใจเรื่องราวทั้งหลายแต่ว่าสิ่งที่จะต้องไม่ลืมก็คือว่า ต้องเอาวิชาการที่เราค้นคว้ามาเนี่ยมาใช้ประโยชน์กับในวงของเราเองสถานการณ์ของยาง ในโลกก็มันเปลี่ยนไปนะครับมันก็มีเทรนด์ที่ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ในบางครั้งก็ไม่ค่อยดีมากนะครับแต่ผมคิดว่าประเทศไทยจะต้องสร้างฐานแล้วก็จะต้องสร้างคนที่อยู่ในแวดวงนี้นะครับให้เขาได้มีอาชีพแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย เขาจะต้องเข้ามาช่วยเหลือในการที่จะพัฒนาเรื่องนี้ต่อเพราะว่ายางพาราจะไม่หมดไปจากโลก ทางรัฐบาล โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับก็ได้ให้เกียรติเชิญไป ร่วมเป็นกรรมการบริหารของการยางประเทศไทยนะครับผมก็ดูแลเรื่องของวิจัยและนวัตกรรมตรงนี้อยู่นะครับโดยการควบคุมกำกับดูแลกรรมการบริหารงานวิจัยนะครับมีโครงการจากทั่วประเทศนะครับเข้ามาเนี่ย ประมาณ 200-300 โครงการนะครับคิดว่าตรงนี้เองก็จะมีส่วนในการที่จะให้นักวิจัยในประเทศนะครับได้ช่วยกันสร้างนวัตกรรมแล้วก็กลั่นกรองคุณภาพ งานวิจัยนะครับให้กับการยางแห่งประเทศไทยก็เป็นเกียรติของตัวผมเองแล้วก็เป็นเกียรติของมหาวิทยาลัยนะครับที่ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมในคณะกรรมการชุดนี้ครับ ในโอกาสที่ทุกคนก็ทราบว่าประเทศไทยผลิตยางอันดับหนึ่งของโลกนะครับแต่วิชาการนี่ไปอยู่ที่อื่นหมดเลยไปอยู่ที่ญี่ปุ่นไปอยู่ที่อเมริกาไปอยู่ที่ยุโรปแล้วก็เราเองเนี่ย ได้รับอภิสิทธิ์จากรัฐบาลนะครับให้ไป เรียนรู้ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาเนี่ยมันน่าจะต้องสร้าง คุณานุประโยชน์คุณานุปการให้กับประเทศนะครับโดยการที่จะ ค้นคว้าเพิ่มเติมสร้างทีมสร้างคนรุ่นใหม่นะครับซึ่งผมคิดว่าผมสำเร็จ ในเรื่องของการสร้างคนสร้างแนวคิดใหม่นะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์แล้วก็อาจารย์รุ่นใหม่ๆลูกศิษย์เทคโนโลยียางที่จบจากปัตตานีนะครับก็เป็นที่ยอมรับ ทั่วประเทศที่สุราษฎร์เองก็ค่อยๆได้รับการยอมรับนะครับลูกศิษย์ที่มีผมการันตีให้ก็ค่อนข้างจะได้รับการยอมรับในประเทศเช่นกันนะครับก็เป็นความภาคภูมิใจที่คิดว่าสิ่งที่เราได้พยายามทำมาก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันยังไม่จบหรอกครับเพราะว่าเทคโนโลยีมันเดินไปเรื่อยๆยางก็ต้องเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตของคนต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการพัฒนานี่จะต้องดำเนินไปอย่างไม่หยุดหย่อน ผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะ มีความย่นย่อท้อต่อปัญหานะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ทุกปัญหามันก็แก้ไขได้ผมคิดว่าที่สำคัญก็คือทัศนคติมากกว่าในการที่จะมองปัญหานะครับเพราะว่า เหมือนที่เขาบอกกันว่าในน้ำหนึ่งแก้วเนี่ยเราจะมองน้ำที่อยู่ในแก้วหรือจะมองความว่างเปล่าที่อยู่ในแก้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมพยายามจะมองน้ำมากกว่าแล้วก็พยายามที่จะช่วยแก้ปัญหา